มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc อีกรอบนะกับ Roblox หนึ่งที่มีชื่อว่า Get Hit by a Car Simulator ซึ่ง map นี้นะครับเป็น map ที่กูลองเข้าไปเล่นแป๊บเดียวคือแป๊บเดียวจริงกูเล่นสัก10 วิแล้วกูก็เข้าใจนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเกรียน โคตรเกรียนเนี่ยมึงดูดิเกรียนจนแม่งกดไลค์คนกดไลค์แต่คนเล่นค่อนข้างน้อยแต่แบบกดไลค์แม่งอย่างเยอะนะครับซึ่งมันเป็นเกมตามชื่อโดนจำลองการโดนรถชนนะครับโอเคไปเล็กเลยนะครับไม่ต้องพูดมากที่แค่ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว โอเคโอ้โหไอ้เหี้ยผมบอกแล้วไงเปิดมาแล้วมันเกรียนอย่างนี้แหละ โอ้ยแต่ละอันแต่ละอันคือมันไม่ใช่การจำลองรถชนปกติว่ามันเป็นการจำลองความ จำลองโลกแตกซะมากกว่า ใช่ไหมเพื่อน Product Protect Shop อ๋อแบบมีของ Product อ๋อ Product อ๋อไม่ใช่ Protect ไอ้สัส โอเคดูดิว่าในแมปมันมีอะไรบ้างนะครับเกมนี้อาจจะสั้นหน่อยนะแล้วก็คลิป ที่ผมจะอัพ กูยังไม่ทำหาอะไรเลยนี่ โอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ไปหาซื้อแบบอะไรกินไปซื้อแซนด์วิชกิน นะครับผมบอกกันนะครับว่าคลิป ที่ผมจะลงเนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะทำการตั้งเวลาไว้นะครับเพราะว่า กูจะไปเที่ยวเกาหลีนะครับอันนี้พูดจริงนะกูจะไปเที่ยวเกาหลีนะฉะนั้นผมก็จะทำการตั้งเวลาเพื่อให้ท่านผู้ชมมีคลิปให้ดูนะ โอเค มีอะไรไหมมีหนังสือ มีโค้ก อ่ะ มึงเอาโค้กมายังไงอ่ะ ในร้านไม่มีหาอะไรเลย out of sale มันไม่มีอะไรเลยเหรอ เนื้อเหนือจากหนังสือโง่ๆเล่มนี้เล่มเดียว โอเคกลัวไม่น่ามีจริงๆอ่ะโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมจะสาธิตการข้ามถนนที่ดีให้ดูนะครับผมเด็กๆที่อายุต่ำกว่า13ปีอย่าไปต้อนเลยแบบ แล้วกูจับไข่กูทำไมเนี่ยตอนนั้นนะ โอเคผมว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับมันดูไม่ค่อยปลอดภัยแต่ผมก็จะพยายามไปนะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายเลยเฮ้ยพอสนุกสงบสุขแล้วโอ้ยเหี้ยกูว่าแม่งกระเด็นไปโลกอื่นเลย ผมนะครับจะขึ้นไป ป้ายบิลบอร์ดตรงนั้น อโมง มาเป้าหมายคือเราต้องเข้าไปตรงขึ้นไปบนบิลบอร์ดให้ได้นะเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนเราตายบนนั้นเลยเหรอ speed limit คือ 20โอเค ผมขึ้นมาถึงได้แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น good ending ที่ดีนะครับ ชมพระอาทิตย์ดีๆนะ โอเคไป เวลาข้ามมัน for กูตก ใช่กูตกตาย เอาเกมเอา ผมว่าขึ้นไปวันนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ แล้วใครมาเรียก emergency emergency มาเนี่ย โอ้ไอสัตว์แม่งมีรถถังอะให้ผมไปดูดิถ้าผมมีรถ กูลืมไปว่ากูตกจากที่สูงแล้วกูขาหักตาย เมื่อกี้โอเคเมื่อกี้มันเกือบชนหน้ากูแล้วคราวนี้ก็มาชน เกมแม่งมันเป็นเหี้ยเลยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรปั่นเลยแบบเกรียนชิบหายแม่งเกรียนมาก แต่อย่างน้อยมันก็ไม่เกรียนจนน่าเกลียดมันเกรียนแบบกวนตีนนะมึงเข้าใจไหม เฮ้สงบสุขแล้วสงบโอเคไม่สงบไม่สงบ ขอห้ามหนุนหน่อยครับวัน คือมันไม่มีปุ่มให้วิ่งอ่ะมึงเข้าใจไหมแล้วกูต้องเดินโง่ๆไปตายอ่ะ อันนี้คือกูยังไม่เดินอะไรแล้วกูตายเลย กระโดด yes พัน เฮ้ย เดี๋ยวมึงกะ
Look how it cleans this greasy hob.
พระอาทิตย์สดใสหนีหนีต้องรีบ yes ซุป ไม่ กูตาย เพื่อนกูไอ้เหี้ยขาหน้ากูเลยโอเคผมว่า ผมจะต้องหาวิธี
Avocados from Mexico.
กู suffer มากนะกูจะไม่ทนนะครับ โอเค กูไม่ต้องทำอะไรนะครับกูก็ตายได้แล้วนะ bro กูแค่ต้องการข้าวถนนเพื่อน โอเคโอเคโอเคผมจะ
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000.
โอ้ไอ้เหี้ย กูว่าไม่โอเคละ เกมแม่งปั่นชิบหาย ผมแค่ต้องการข้ามถนนเฉยๆพี่ไอ้ที่กูเกิดมากูก็ตายโอ้ เกมแม่ง มันคือเกมทรมาน yes ผมข้ามแล้ว yes มันคือเกมทรมาน simulator ดีๆเลยใช่ไหมเพื่อนแล้วผมจะข้ามกลับนะครับ เอาเชี่ยมีสกูไปดูด้วยเอาเข้าไป อะไรเนี่ย โอเคครับโอเค วันนี้ผม strike someone ฮะ strike เลยเหรอ อันนี้ต้องเติมใช่ไหม ใช่ใช่ต้องเติม แล้วกูมีแค่1 Robux ใช่ครับในคลังกูตอนนี้มีแค่1 Robux เบื่อ โอเคมาปิดคลิปดีกว่านะครับมันดึกแล้วแล้วก็ โอ้โอเครีบไปหลบเซเว่นนะครับรีบไปส่งโอเคปิดคลิปดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้กูบอกเลยแม่งทรมานนะ ไม่มีความพยายามที่จะเกมนี้ โอเคกูไปละ see ya เจอกันคลิปใหม่